มณฑลทหารบกที่ 21 นะครับได้ร่วมกับชาวบ้านตำบลบ้านโพอำเภอเมืองนครราชสีมา ร่วมสืบสานประเพณีกวนข้าวทิพย์เพื่ออนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมและสร้างความรักความสามัคคีในชุมชน ที่วัดลองตองตำบลบ้านโพอำเภอเมืองนครราชสีมาพลตรีอรรถชัยรักษาสินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ประกอบพิธีกวนข้าวทิพย์ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องในวันออกพรรษาประจำปี 2567 ซึ่งวัดได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยมีชาวบ้านและกำลังพลร่วมกับคนในชุมชนรอบวัดต่างแต่งกายชุดสีขาวเข้าร่วมประกอบพิธีกวนข้าวทิพย์ส่วนธัญพืชที่นำมากวนข้าวทิพย์จำนวน 108 ชนิด โดยมีวัตถุดิบเป็นส่วนประกอบสำคัญซึ่งใช้ในการกวนข้าวทิพย์ที่ชาวบ้านนำมารวมแล้วก็เตรียมไว้ประกอบด้วยน้ำนมข้าวข้าวเม่ามะพร้าวน้ำอ้อยน้ำตาลน้ำผึ้งฟักทองข้าวตอกและนมสดนำมากวนรวมกันเป็นข้าวทิพย์โดยจะนำไปทำบุญตักบาตรถวายพระสงฆ์และแจกให้กับพุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญตักบาตรที่วัด สำหรับประเพณีกวนข้าวทิพย์นะครับก็เป็นกิจกรรมช่วยเสริมศรัทธาการเสียสละความสามัคคีในชุมชนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาซึ่งประเพณีกวนข้าวทิพย์ได้รับการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติประจำปีพุทธศักราช 2556 สำหรับความสำคัญในทางพระพุทธศาสนาภายหลังองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกมายังโลกมนุษย์ โดยเสด็จลงที่เมืองสังกัดใกล้เมืองพาราณสีชาวบ้านชาวเมืองทราบข่าวก็พากันไปทำบุญตักบาตรพระพุทธองค์ที่นั่นและเป็นการรับเสด็จพระพุทธองค์ด้วยกล่าวกันว่าในวันนี้นะครับได้เกิดเหตุอัศจรรย์คือเทวดามนุษย์และสัตว์นรกต่างมองเห็นซึ่งกันและกันจึงเรียกวันนี้อีกชื่อหนึ่งว่าวันพระเจ้าเปิดโลกคือเปิดให้เห็นกันทั้ง3โลกนั่นเองครับ